สวัสดีค่ะ มาเจอกันแล้วนะคะ ช่องแก้วคนชอบหวยนะคะ วันนี้จะมาให้แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนา คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสตินะคะ ลาวพัฒนาของเราวันนี้ พรุ่งนี้วันที่1เดือน4แล้ว ไปกันแบบเร็วๆเลยนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะทุกคน วิ่งรูด 4 5 ฟัน 4 นะคะ เจาะก็ 40 43 47 51 54 58 นะคะ กัน 46 48 68 นะคะ นี่เลยค่ะ ลาวพัฒนาของเรานะคะ ฟัน 4 กันนะคะ นี่แหละค่ะ ลาวพัฒนาของเราพรุ่งนี้ ที่1เดือน4แล้ว 64ไหม 64ไหม 64 ถ้าจะให้จับก็ 3 ตัวไหม 3 ตัวก็ 4 5 6 4 5 8 4 5 4ไหม นี่เลยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยปังๆกันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ